เจเล่อวยพรปีใหม่ให้ชาวสุพรรณบุรีสองพี่น้องใช่ไหม สองพี่น้องสุพรรณบุรีวันนี้เราอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวครับผม
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดี ไม่มีเสียง <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาเสียงมาหน่อยแล้ว
ก็น้องเจเล่ขออวยพรนะคะ ในวาระปีใหม่ปีนี้ทางการ <laughs> ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข เฮงเฮงรวยรวยๆ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองก็เก็บเงินซื้อเอานะคะ
โอเคครับต่อมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยายค่อยๆเดินนะยาย
สวัสดีค่ะ
ยายกับตามาไปด้วยกันเราสองคน เดี๋ยวไปรีสอร์ทบ้านกลางนาอะไรของเขาตรงเนี้ย
ไปหายาลมอ่ะ
ฮะ
ไปหายาลม
เขาบอกบรรยากาศดี ไปเก็บเห็ดเก็บหอยกินกันไป <laughs> บอกไปชื่อน้องหมอนนี่แดนเซอร์รุ่นแรกเลยเขาเรียกรุ่นดึก
สวัสดี
นอนดึก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
ปิดหรือปิดดีคะปิดดีกว่าใช่ไหมคะ
ปิดดีแล้วล่ะ
สวัสดีปิด สวัสดีค่ะชื่อหม่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยค่ะก็ไม่ว่าจะปีใหม่ปีไหนขอให้ทุกปีมีความสุขนะคะขอให้
ครับ นะอวยพรไป
<laughs> ขอให้ได้สิ่งที่อยากได้แล้วกันค่ะไม่ว่าจะอะไรแล้วก็มีปัญหาก็ให้คลี่คลายได้ในทางที่ดีนะคะมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ไม่ว่ากันต่อมความยาว